เฮิร์นโฮม สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ได้เวลา อันเหมาะเจาะครับพาน้องธิดาลาว อย่า ดูหน่อยสิ พาน้องธิดาลาวครับ มาลองชุดนะครับ อยู่ที่เฮิร์นโฮม ใจเย็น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  มา มาแล้วมาแล้ว
เบิ่งตัวข้างเดียวข้างหลังเบิ่งได้แหละ
มาเลยมาเลยมาเลย ก่อนนะครับนี่คือเฮิร์นโฮม เป็นชุด ที่ขายชุดผ้าฝ้ายผ้าไทยนะครับ ที่เยอะและหลากหลายที่สุดของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือบอกง่ายๆว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะ ของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวลูก สวัสดีค่ะยังอยู่ไหนอะ
หนูหาไม่เห็นเลย
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงแล้ว
หมาน้อย
โอ้
ห้องน้ำไหมคะ
ห้องน้ำข้างๆ
เออ
ไปข้างๆดีกว่า
เออได้
ไม่เอา
อ๋อ นะครับที่นี่คือ ที่ที่ขายผ้าไทย เยอะที่สุดครับเพื่อนๆครับ มีเบิดมีเบิดมีเบิด
ลอนดอนนะ
อ๋อมีเบิดมีเบิด มีเบิด อยู่นี่ แล้วก็เป็น บอกง่ายๆว่าอยู่นี่เนี่ย เป็นชุดเป็นผ้าฝ้ายที่ เยอะแล้วก็เป็นผ้าฝ้ายชั้นดีของเมืองกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะเมืองเขาวงครับ นี่มาแล้ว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 โอ้โห
สวัสดีค่ะ
โคตรสวยเลยอ่ะทีเนี้ย
มาลอง
โคตรสวยเลยมาธิดาลาวมา อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ ป้า
อันนี้น่ารักมาก
โอ้สวยมากเลยอ่ะ ของพี่มังกรใส่ได้ไหม ฮะ
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหมไม่น่าใหญ่นะพี่มังกรน่าจะใส่ได้นะ
อันบวกไส้ไห่อยู่เด้อเพราะว่าอันผู้ตัดกันว่าเพิ่นสิได้อันไส้แป๊บเดียวเพราะว่าเด็กหน่อยสิใหญ่ไว้
อ๋อ
แล้วบอกว่าอย่าบวกหลายได้ย่านหลวม
อ๋อ
สาวหน่อยแต่เด้อว่าซั่น
อ๋อ โอ้ยงามแห้งมันนะ
ธิดามาลองชุด
พี่ดามาลองชุดลูกมา ลองชุดเร็ว
มาลูกมา
ติดตัว แก้ออกเสื้อผ้านั่น
เข้าห้องลองเข้าห้องลองเข้าห้องลอง
เป็นพาเมียติดตัวมานำครับ แม่ฮันนี่มาด้วย ไปใส่หอบไปนำ เหมือนกับว่าหอยซอยหอยพระครับ
อันสิตัดให้อีกอยู่แบบ ให้มันโบราณกว่านี้แน่อันนี้มันออกสไตล์ผู้ไทย
โอ้ยอยากได้แบบโบราณคักๆอีหลีนะครับ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องน่ะอันผู้ตัดกับผู้เย็บนะพอเวลาไปเกี่ยวข้าวไปก่อนเด้อว่าซั่นก็เลยว่าเอาให้สองชุดก่อนเด้อว่าซั่น
โอ้ โอ
เออ้เอาสองชุดก่อนให้เพิ่นได้ใส่ก่อน
<laughs> ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อนลูกเดี๋ยวเข้าไป
หนูไปเปลี่ยนในนั้นอ่ะ
เออ
เข้ามาทำไม
เข้าไปปิดล็อกดีๆเลย <coughs> เบิ่งครับพี่น้องครับตรงนี้มีตำนานนะ เรื่องเล่าขานของคนภูไทย
สิ่งนี้เลยครับ
นะครับอยู่ที่นี่ มี <coughs> ผ้าฝ้าย <coughs> โอ้ยข่อยก็ได้เนาะจักยามใดข่อยสิเซาดอกไอก็ได้ ใส่ได้บ่ครับเสื้อตัวนี้ใส่รอเลย
รอแล้วแต่ว่ามันตัวน้อยครับ
ตัวน้อยเนาะ
เขาได้แต่แขนนะครับ
<laughs> แต่ว่าพี่มังกรน่าจะใส่ได้นะ
แต่ว่า
ใช่พี่มังกรใส่ได้ครับ
พี่มังกรใส่ได้ <coughs> พี่มังกรใส่ได้นะ
ผมก็ไอ้แดงเนี่ยเขาได้แต่แขน เบิดสุดนี่ เบิดโตนี่เขาได้แต่แขนเลย
ตอนนี้พี่ปรารถนากำลังเล็งอยู่เล็งชุดไหนอ่ะ
แค่นี้กี่ดีนะจ๊ะ
ฮะ โอ้เล็งตัวนี้บ่แบบนี้บ่มักจังซี่บ่
อืม
อ๋อ นี่ไงชุดที่ธิดาลาวใส่เนี่ย
แต่เรา
สวยมากเลยอ่ะ ก็พอเสร็จแล้วก็จะหาผ้าสบายเบี่ยงเนาะ สบายเบี่ยงเอาผ้าขาวม้าเนาะหรือเอาผ้าไปไหน
ต้องลายดำขาว
ใช่ไหม เนี่ยเหมือนเนี้ยได้ไหม
ปกติสบายเราน่ะมีแต่ว่าตอนนี้น่ะสาเหตุที่มันไม่มีเนี่ย งานนี่ เกี่ยวข่าวสารน่ะเลยบ่มีทางเอาสบายมาส่งเลย
อ๋อ <laughs> ปิ้งออกมาแล้วโอ้ แปลงร่างออกมาใหม่เลยเนี่ย ทีโต
คือคนตุ๋ยนี่ล่ะ
เอา ลำฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย ฟ้อนลองดูสิ
เอา
จ้อนขาส่งขึ้นแล้วบัดทีนี้ โอ้ย ของแท้ต้องจ้อนขาส่ง ป้าใส่แล้วสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ ป้าขอบคุณโฮมเฮือนโฮมโฮมเฮือนโฮม
โฮ ภาษาพุทธไทยแล้วก็ภาษาไทย
เฮินโฮมครับเป็นภาษาผู้ไทย
พับลายพับเข้าดี
โฮมนะคะ
ป้าด
หันมาหน่อยหนึ่งสอ้ง
สวยมากเลยอ่ะ โอ ย เออ
นี่ขอบคุณพระอาจารย์มรกตนะคะแล้วก็เฮิร์นโฮมค่ะ
ๆแม่ถ่ายด้วย
ฮะ
เอาแม่ถ่ายด้วยอ่ะ
เอาแม่ก็ไปบังนี่สิลูก
อ่า
เอาแม่เข้าไปเถอะ
ใช่
พี่เตอ ขอบคุณพระอาจารย์มรกตครับ แล้วก็เจ้าของเฮิร์นโฮมนะครับ ที่เมตตาลูกหลาน นะครับ มอบให้น้องธิดาลาว ปกติท่านพระอาจารย์เอาให้2ชุด แต่ว่าเฮิร์นโฮมบอกว่า จัดให้อีกชุดหนึ่ง
เฮิร์นโฮมอีกหนึ่ง
จาก พระอาจารย์2ชุดอยู่แล้วเฮิร์นโฮมใส่มาอีก1ชุดเป็น3ชุดครับทีนี้
สวย
สวยมากเลยอ่ะ
ไหนหันมาให้ดูหน่อย
พูดอ่ะ
คือสวยแท้ค่ะ
ใส่ชุดนี่เราเศร้าเป็นลิงเลยว่ะเนี่ย
สวยเดี๋ยวนี้ ช่วยเดี๋ยวนี้พี่เจ้า
เดี๋ยวนี้พี่สาว
เออ
ใส่ทั้งสองสิพอ
ใส่ลองดูเลยทั้ง2ชุดเลย
เรียนบ่ได้แล้วเพราะว่า
นี่ใส่ชุดนี้ด้วยลูกไป โอ้ จะมัน ผู้งามได้แม่ค่ะแค่นี้ฮะ
ใครอยู่ ลูกบ่สอดใคร
ลูกว่า เอ้ยงามงามงาม อยู่ที่นี่มีตำนานครับมีเรื่องเล่า โดยเฉพาะเรื่องผ้าฝ้ายครับอยู่ที่นี่ครบเซต โอ้ยงามแห้งพี่น้องเอ้ย ที่นี่มีครบทุกอย่างครับเฮิร์นโฮมอยู่ที่เมืองเขาวงเด้อนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมา ถ้าอยากแวะเขาชมครับเฮิร์นโฮม มองนี่เนี่ยเป็นผ้าฝ้ายชั้นนำ นะครับแล้วก็มีช่างฝีมือดีทำการตัด โอ้สุดยอดครับ แต่ละชุดแต่ละอะไรเนี่ยโอ้สวยมากอุ้ย อะไรอะทำไมตาเรามาสะดุดแบบเนี้ย
ตอนนี้ไอ้ผ้าแดง
อ้าว เอาสิวะทีนี้ ขอดูหน่อยละกัน อุ้ย ทำไมมันพังเหงาๆลงคุณนายเอาขึ้นให้หน่อยเอาขึ้นให้หน่อย ให้มันพังเหงาๆลงไปนั่นน่ะ เฮ้ย
มันจะเป็นตะเบืองกู
เอาอันนี้ไปหน่อยคุณนาย คุณนายคุณนาย
อันนึงเอาขนาดนึงเส้นหลังแบบ
คุณนายเอาถุงพายไปหน่อย เอาถุงพาย ฮึบ
น่าจะเป็นเสื้อแบบเหมือนเผ่าม้ง
เสื้อโบราณนะ
เสื้อเผ่าม้งอะไรประมาณ
โอ้โห เฮ็ดดีแท้เข้าใจเฮ็ดจัง
มาดูชุดที่สองค่ะ
ไป เราไปดูชุดที่สองกันครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูชุดที่สองกันครับ โอ้ ป๊าดทีเดียว คือสวยคักแท้ลูกเอ้ย
สวยเลยดังๆ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลย
อ้าวยืนให้ถ่ายเดียวๆเลยสิ
ยืนถ่ายเดียว
มาถ่ายเดียวๆหน่อย
หนึ่งสอง โอเค
อ๋อ
ขอบคุณเพิ่นผู้อันนั่นกล้องกับเพิ่นแต่คอยดูซะ ไปลองข้ามนี่ละ
<laughs> โอ้มันไปลองค่ำ นี่ผู้ไทยของแท้ ชุดผู้ไทยของแท้เลย ไอ้ปีนไม่ถึงทาง
แม่สิบินหัวได้หรอ
เออ
หนึ่งสองสาม
งามแฮง
สวยมากเลย ไม่รอบหน้าอีกชุดหนึ่งมันได้สบายมากเนาะ
อีกชุดหนึ่ง
ก็จะแล้วข้าว จะเอาสบายมาส่ง
อ๋อ
ค่ะลองเลยเลยนะโต
เออ
สองตัวแล้วครับตัวนึงอยู่ข้างหน้าตัวนึงอยู่ข้างหลังเราอะ
ซื้อสองตัวพร้อมกันมันบ่หุ่มเด้
<laughs> มันบ่ห่มบ่ บ่ห่มบ่
ยันบ่หุ่มเนี่ยสองตัวพร้อมกัน
ชอบไหมลูก
สองตัว
ชอบไหม ชอบไหม
สอบ
ชอบเหรอ
แล้วพ่อเอาหาไม่สบาย
โอ้ยเมื่ออื่นเพิ่นไปรับเกียรติพร้อม
เดี๋ยวสบายค่อย
เดี๋ยวสบาย
เพราะว่ามันต้องเอาสีให้เข้ากัน
อ่า
ต้องสีแดง
สีที่มันจะเข้ากันแบบไหนแม่
สีแดง
สีแดงใช่ไหม
สีแดง
แดงประมาณไหน
แดงมันสิเป็นแดงอำๆจังซี่ล่ะ
อ๋อ
แดงมาจังซี่ล่ะแล้วมันจะมีผืนเล็กมา แต่ว่าเขาไม่เอามาส่งลูกเพราะว่าอารมณ์เกี่ยวเขาแล้วผู้เฮ็ดเกี่ยวเขาเขาสิบ่มีงานเขามาก
โอ้
ง่ายพวกบ่ค่ะตัวนั้น
ตัวน้อย
อืม
เฮ้ยมาตัวน้อยดีใจเด้อ มาเสียตัวนี้ดีใจแล้ว
คือเอาได้ไหม
งามแท้
ถอดไหมคะ
ฮะ
ถอดเลยไหมคะ
ถอดทำไมอะลูกอันนี้ไปได้เลยนะนี่
ใช้ไปเลย
ใส่ไปเลย หรือว่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนว่าแม่จะรอเอาสบายไปพร้อมหรือว่า เอาไปเลย นี่มันมีมะกะหิงพวกอันนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ย
มะกะหิง
มะกะหิง <laughs> จ้ะ ไปงามจ้ะเนาะลูกสาวเดียวเนี่ยบ่เขี้ยวก็เป็นบ้ามันวะ
ด้วย
<laughs> สามสาวลูกสาวสามคน
อันนี้มันน้อยเกินไป
ลูกสาวลาบ่บ้าก็เขี้ยวกันมา
แล้วแบบนี้ก็เป็นลายแบบนี้
ลายเหมือนกันลูกอันนี้เป็นผ้าภูไทย ผ้าภูไทยของแท้เหมือนกับแม่นี่ใส่
หายากไหมคะเดี๋ยวนี้
ก็ไม่ยากหรอกไม่ยากเพราะว่าภูไทยเขาจะมีผ้าประจำเผ่าเขาอยู่แล้ว
แบบนี้เหรอคะ
ใช่
อันนี้คือผ้าผู้ไทย
นี่ผ้าภูไทยของแท้ชุดภูไทยพื้นเมืองพื้นบ้านจะเป็นสีแบบนี้ เขาเรียกว่าดำหม้อนิน สีดำหม้อนิน ดำข้ามดำหม้อนินนะ
แล้วผ้าถุงที่แม่ไม่ใส่ค่ะ
จะเป็นลายพวกนี้เนี่ยลายพวกนี้ แต่ว่ามันจะไม่เข้ากันเหมือนแบบนี้ แต่นี่จะเข้ากัน พอใส่ส้นสูงก็ยกขึ้นอีกก็จะน่าดู เอา นะมาขอบคุณก่อน ขอบคุณหลวงลุงมรกต เรียกหลวงลุงนะ หลวงพ่อเนาะ
ขอบคุณหลวงพ่อมรกตนะคะ
แล้วก็ขอบคุณ ร้านเฮิร์นโฮม
แล้วก็ขอบคุณ
ร้านเฮิร์นโฮม
ร้าน
เฮิร์นโฮม
เฮิร์น
เฮิร์นโฮม
เฮิร์นโฮม
เขาวง
เขาวงครับขอบคุณมากเลย
ไปเล่นกับหมา
ไป